โอเคครับ เดี๋ยวมาคุยกันยาวๆเลยนะครับ เรื่อง ทำเว็บไซต์ขายของเป็นของตัวเองดีไหมนะครับ ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับ ในเมื่อมี TikTok Shop มี Lazada มี Shopee มี Facebook มีอะไรอยู่แล้ว แล้วจะต้องทำเว็บไปทำไมนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันยาวๆเลย ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัด ให้มันกระชับอะไรมากนะครับ มาคุยกันแบบสบายๆ คือก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่จะ ลงมาเล่นในตลาดออนไลน์เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยก็จะมีเป้าหมายของธุรกิจนะครับ เป้าหมายของการทำออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ถึงจะมากำหนดโจทย์ได้ว่า ต้องทำเว็บไซต์ไหมนะครับ ต้องทำ TikTok Shopee Lazada Facebook Fanpage IG ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผมคิดว่า ผู้ฟังเนี่ยทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ผมหยิบยก เหตุผลข้อแรกก่อนเลยนะครับ เว็บไซต์เนี่ยจะเหมือนเป็นสินทรัพย์ที่ดูทำให้ธุรกิจเนี่ยน่าเชื่อถือที่สุดนะครับ นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่อยู่ๆจะมาทำเว็บไซต์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ยใช่ไหมครับมันต้องมีทั้ง ต้นทุนในการจ้างพัฒนาเว็บไซต์ ต้นทุนการดูแลหลังบ้าน ต้นทุนการ ทำโปรโมชั่นบนเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ต้องมาคิดกลยุทธ์อะไรต่างๆ วางแผนทั้งหมดเองนะครับ ถ้าคุณพิจารณาจะทำเว็บไซต์แล้วเนี่ยคุณจะต้องมาวางแผนการตลาดกำหนด กลยุทธ์เซตโปรโมชั่นนู่นนั่นนี่เองนะครับนะแต่ถ้าเทียบกับพวกแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยนะครับ Shopee Lazada TikTok เนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นที่เป็น pattern อยู่บนแพลตฟอร์มเขาอยู่แล้วนะครับ โอเค หลังจากที่เราคุยกันเรื่องโจทย์แล้วว่าคุณตัดสินใจที่จะทำเว็บไซต์แล้วนะครับ เหตุผลข้อแรกเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย นะครับ เหตุผลข้อแรกเลยเนี่ยเอาเรามาพูดกันถึงเรื่องข้อดีก่อนของเว็บไซต์นะครับ นะข้อที่1นะครับ คุณจะได้กำไรที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับถ้ามีเว็บไซต์ถ้าขายของบนเว็บไซต์นะครับกำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยหมายความว่ายังไง ถ้าคุณตั้งราคาขาย 1,000 บาทบนเว็บไซต์นะครับคุณก็ได้เต็มๆเลย 1,000 บาทนะครับ แต่ในบางกรณีเนี่ยก็อาจจะพูดว่าได้ 1,000 บาทเต็มๆก็ไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมจะขยายความให้ดังนี้ นะคือบนหน้าเว็บไซต์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับที่หยิบสินค้าเข้าตะกร้าไปจนถึงการสแกนจ่ายหรือว่าบางเว็บเนี่ยรับบัตรเครดิตอย่างเงี้ยนะครับ ทุกๆการสแกนจ่ายทุกๆการจ่ายผ่านบัตรเครดิตผ่านหน้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับ คุณก็จะต้องโดนหักค่าธรรมเนียมเขาเรียกว่าเป็นค่า ธรรมเนียมบริการ transaction fee อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า แต่ละเจ้าเนี่ย เขาเรียกว่า จะหักเท่าไหร่ นะครับตัวนี้ผมเรียกว่าเป็น payment gateway นะครับสมมุติว่าคุณไปสมัครใช้บริการเจ้านี้นะครับเขาอาจจะบอกว่าค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 3% นะครับสมมุตินะฮะดังนั้นถ้าเวลามีการ ซื้อสินค้าบนหน้าเว็บ 1,000 บาทเนี่ยคุณก็จะโดนหักละประมาณ30 บาทอย่างเงี้ยนะครับ นะอันนี้คือ เรื่องของค่าธรรมเนียม บนเว็บเนาะถ้าเกิดทำเว็บขายของนะครับแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับมัน จะ 2% 3% 4% อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเทียบกันเม็ดต่อเม็ดแล้วเนี่ยนะครับหน่วยต่อหน่วยแล้วเนี่ยมันก็ยังถูกกว่าช่องทางอื่นๆเช่น Shopee Lazada TikTok อะไรพวกนี้นะครับที่เขาอาจจะคิดค่า GP มากน้อยก็อันนี้ผมว่าเพื่อนๆก็น่า จะมีข้อมูลอยู่แล้วว่าโดนหักไปเท่าไหร่บ้างนะครับมันจะไม่เท่ากันตามลำดับเลเวลประเภทสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ข้อดีข้อที่1ก็คือเรื่องของถ้ามีเว็บไซต์ขายของเป็นของตัวเองเนี่ยก็จะได้กำไรที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะครับ ข้อที่2นะครับข้อดีข้อที่2ของการมีเว็บไซต์เนี่ยก็คือคุณจะจัดการบริหารข้อมูลลูกค้าได้เต็มที่เลยนะครับเช่นพวกเรื่องทำ CRM นะครับคุณจะเก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานบนเว็บเลยว่าลูกค้าของคุณเนี่ย เขาสนใจสินค้าอะไรสนใจหมวดหมู่ไหน นะครับสนใจสินค้าชิ้นไหน นะครับ ลูกค้าคนนี้มาจากช่องทางไหน อยู่บนเว็บไซต์หน้าไหนนานที่สุดนะครับ มาจากจังหวัดอะไรประเทศอะไรอะไรเงี้ยคือ มันจะมีข้อมูลตรงนี้นะครับเอาไว้ให้คุณเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับคุณสามารถออกแบบการเก็บข้อมูลตรงนี้ข้อมูลพฤติกรรมตรงนี้ได้อย่างอิสระเลยนะครับแยกเป็นถังเลยว่า ถังนี้เป็นความสนใจแบบที่1 2 3 4เพื่อที่จะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับพฤติกรรมตรงนี้ไปกำหนดแผนการตลาดในอนาคตไปกำหนดโปรโมชั่นนะครับไปหาวิธีการส่งโปรโมชั่นหาวิธีการส่งสินค้าที่มันดูเป็นอะไรที่มันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าเฉพาะตรงนี้นะครับ เราจะทำตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดเรามีเว็บไซต์นะครับนะ โอเคทีนี้ ข้อดีข้อต่อมานะครับข้อที่3จะทำโปรโมชั่นได้อิสระมากขึ้น นะครับคือตัวเว็บไซต์เนี่ยอย่างที่เราเรียนนะครับว่า คุณจะพัฒนาจ้างทีมพัฒนาเว็บไซต์นะครับให้เขียนโปรโมชั่นได้อิสระหรือจะเอาปลั๊กอินสำเร็จรูปมาใช้ก็ได้มันจะสามารถกำหนดโปรโมชั่นได้อิสระเลย แต่ถ้าเทียบกับคุณไปใช้งานแพลตฟอร์มอื่นๆไปใช้งาน Shopee Lazada TikTok เนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นบนแพลตฟอร์มบนตัวจัดการหลังบ้านของเขาอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะสะดวกคนละแบบนะครับแต่ถ้าคุณต้องการโปรโมชั่นที่แบบเฉพาะสุดๆเงื่อนไขเฉพาะสุดๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ มาทำเว็บนะครับมันจะกำหนดได้ค่อนข้างอิสระมากกว่านะครับโอเค อ่ะทีเนี้ย ข้อดีของเว็บไซต์เนี่ยผมเอาแบบ เน้นๆเลยเน้นๆเลยนะครับมา3ข้อนะครับเดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งข้อที่1ก็คือเรื่องของกำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยข้อที่2ก็คือเรื่องของการบริหาร ข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าได้อย่างอิสระนะครับพวกการทำ CRM ต่างๆข้อดีข้อที่3ก็คือว่ากำหนดโปรโมชั่นนะครับทำการตลาดได้อย่างอิสระ นะครับมากกว่าช่องทางอื่นๆนะครับ แต่ทีนี้ พอพูดถึงข้อดีเรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียแน่นอนแหละข้อที่1คือต้นทุนการพัฒนาสูงนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆแบบ วันนี้ ลุกขึ้นมาจะไปทำเว็บไซต์จะไปจ้างทีมได้เลยมันต้องใช้ทั้งระยะเวลานะครับใช้ทั้งทุนนะครับ ถ้า จ้างพัฒนาแล้วก็ลงทุนในราคาที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็อาจจะได้สเปคเว็บที่ไม่ดีเซิร์ฟเวอร์ที่ช้าเซิร์ฟเวอร์ที่ช้าเกิดขึ้นอะไรครับสเปคเว็บไม่ดีเซิร์ฟเวอร์ที่ช้านะครับพอมันบวกกันผสมกันแล้วเนี่ย เว็บช้าใช้งาน ได้แต่ใช้งานแล้วมันอาจจะขัดใจนิดหนึ่งว่าทำไมเว็บมันถึงช้าจะสั่งสินค้าทีสักตัวหนึ่งทำไมมันดูไม่สะดวกเลย กดทีหน่วงบ้างกดทีรอ 6-7 วิบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยจะทำให้ความรู้สึกในการ ช้อปปิ้งบนหน้าเว็บเราเนี่ยประสบการณ์ลูกค้าก็จะรู้สึกแบบไม่โอเคเลยดังนั้นเขาก็จะมีภาพลบ ต่อตัวแบรนด์ต่อตัวเว็บเลยนะครับว่าโอ้ถ้าช็อปผ่านเว็บมันลำบากขนาดนี้เขาไปช็อปช่องทางอื่นก็ได้นะครับอันนี้คือ เรื่องที่1นะครับเรื่องต้นทุนการนะครับการทำเว็บนะครับ ข้อที่2ก็คือว่า คุณจะต้องมีเวลาแล้วก็ ใช้พละกำลังนะครับทั้งด้าน ความคิดการวางกลยุทธ์เพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยคุณต้องวางแผนการทำการตลาดเองหมดเลย ต้องยิง ad เองคิดคอนเทนต์ยิง ad เองนะครับ กำหนดเรื่องของการเก็บข้อมูลลูกค้าข้อมูลพฤติกรรมคุณต้องดีไซน์กลยุทธ์ต่างๆเองนะครับอันนี้คือ ข้อเสีย ข้อที่2นะครับก็คือจะใช้ กำลังในการวางกลยุทธ์วางอะไรมากเลยนะครับถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆที่เขา มีโปรโมชั่นมาให้คุณเล่นอยู่แล้วนะครับ มีลูกค้าที่พร้อมซื้ออยู่เต็ม แพลตฟอร์มไปหมดอยู่แล้วนะครับดังนั้น เว็บไซต์ก็จะมีข้อเสียตรงนี้ นิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอันนี้เราพูดกันถึง part เว็บไซต์นะครับก็จะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าข้อดีข้อเสียมันก็มีนะครับส่วนข้อดีอื่นๆเช่นออกแบบได้อิสระ สีสันใส่ฟอนต์ ออกแบบการสื่อสารข้างบนมีแบนเนอร์ด้านซ้ายมีตัวเล้ามีปุ่มใหญ่ๆไอ้ตรงนั้นนะผมอาจจะไม่ได้พูดถึงแล้วกันนะครับมันเป็นในแง่ของ เรื่องของ UI UX เรื่องของ branding นะครับเดี๋ยวมัน จะยาวเกินไปนะครับทีนี้ เรามาพูดถึงเรื่อง พวก marketplace แพลตฟอร์มอื่นๆพวก Shopee Lazada TikTok Shop อะไรพวกนี้บ้างนะครับ ว่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยนะคุณจะได้ traffic ที่เป็นคนพร้อมซื้อแน่นอน นะครับ นั่นหมายความว่าคนที่เขาพร้อมที่จะซื้อเนี่ยเขาเข้าแอปพวกนี้อยู่แล้วเขาก็จะเข้าไปดูข้อมูลว่าเขาจะซื้ออะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่คือเขาเตรียมมาซื้ออยู่แล้วนะครับนี่คือข้อดีคือเขาเรียกว่าจะรวมลูกค้า ที่พร้อมซื้ออยู่ในแอปพวกนั้นอยู่แล้วนะครับคุณก็ไม่ต้องเสียเวลาในการแบบไปทำการตลาด ไปยิง ad เอง ไปทำอะไรเองนะครับก็จะ แบ่งเบาภาระได้นะครับข้อดีข้อที่2คือ เขามีเครื่องมือการทำการตลาดที่พร้อมให้คุณเลยนะครับเช่น อยากทำโปรโมชั่นแบบไหนล่ะนะครับโปรโมชั่นแบบฮิตๆเนี่ย เขามีมาให้เต็มไปหมดเลยนะครับมี pattern มีอะไรมาให้หรือแม้กระทั่ง11 11 12 12อย่างเงี้ยนะครับ อะไรครับเนี่ยเขาจะเซตโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ ไว้ให้คุณทำการตลาดได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็ มันง่ายด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีข้อที่2นะครับแล้วก็เรื่องข้อดีข้อที่3เนี่ยเรื่องของ ระบบจ่ายเงินระบบรับชำระเงินระบบ ส่งสินค้าการติดตามการแจ้งเตือนลูกค้าต่างๆเวลามีการสั่งสินค้าจ่ายเงิน นะครับคืนสินค้าอะไรเนี่ยเขามีการทำระบบตรงนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วมันก็จะสะดวกอย่างมากเลยนะครับเพียงแค่ว่า เอาคิดง่ายๆว่า คุณมีสินค้าคุณก็ไปสมัครนะครับเปิดร้านเปิดอะไรคุณก็พร้อมขายได้เลยนะครับจะต่างจากเว็บที่คุณต้องลงทุน อาจจะทำเว็บไซต์เดือนหนึ่งวางกลยุทธ์ตรวจงานแบบนะครับตรวจดีไซน์ว่าผ่านไหม test ระบบเจอ bug แจ้งทีมมันก็มีหลายขั้นตอนของมันนะครับ แล้วก็ อันนี้เรามาพูดถึงข้อเสียบ้างนะครับ ข้อเสียของพวก Marketplace นะครับอันที่1คือการเข้าถึงข้อมูลลูกค้าแล้วก็ข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าเนี่ยทำได้อย่างจำกัดนะครับ ดังนั้นคุณก็จะไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลมาทำ CRM แบบเว็บได้ไม่สามารถที่จะดูพฤติกรรมลูกค้าแบบลึกๆนะครับถ้าอยากจะทำการตลาดแบบ advanced ในอนาคตเนี่ยคุณก็จะเข้าถึงข้อมูล ได้อย่างจำกัดนะครับ นะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อต่อมาอย่างที่บอกครับว่า เรื่องของความน่าเชื่อถือก็เป็นสิ่งที่สำคัญในเมื่อทุกวันนี้ คนเปิดเพจเปิดช็อปเปิดอะไรเนี่ยมันทำได้ค่อนข้าง ง่ายและเร็วนะครับมันก็จะมี การแอบอ้างจำเป็นต้องยืนยันตัวตนแล้วก็ เขาเรียกอะไรครับคนไหนเป็นคนจริงคนอะไรมันก็จะมีเรื่องของมิจฉาชีพอะไรอีกนะครับที่ต้องดูดีๆต้องสร้างความน่าเชื่อถือดีๆนะครับ นะ อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้เราก็น่าจะครบถ้วนเนาะวันนี้ผมพูดถึงเรื่องของ ทำเว็บไซต์ดีไหมนะครับข้อดีข้อเสียเป็นยังไงแล้วพวก Marketplace แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงนะครับ ท้ายที่สุดผมอยากจะสรุปอย่างนี้ครับว่า มันไม่มีสื่อใดสื่อหนึ่งที่ดี แค่สื่อเดียวนะครับคือธุรกิจทุกวันนี้นะครับหรือพฤติกรรมของ ผู้ใช้งานลูกค้าทุกวันนี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ในหลายๆช่องทางที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย มันก็จะต้องมาวางกันว่าเป้าหมายคุณคืออย่างนี้นะครับใช้เว็บไซต์นะครับเป็นฐานทัพนะครับในการสร้างความน่าเชื่อถือในการเก็บข้อมูลในการมารวบรวมคำสั่งซื้อที่เว็บไซต์ดีไหมนะครับใช้ Facebook ในการทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักไหมนะครับหรือว่าจะขายบน Lazada Shopee นะครับคุณก็ต้องไป ต้องไปห้ำหั่นราคากันนะครับอีกร้านหนึ่งขายของเหมือนกัน เขาดั้มราคาลงแต่คุณจำเป็นต้องบวกราคาเพิ่มขึ้นเพื่อให้มัน cover ค่า GP อะไรพวกนี้คือมันก็มีข้อดีข้อเสียมันอยู่ที่คุณวางกลยุทธ์แบบไหนนะครับวันนี้ผมก็จะให้ ข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังประมาณนี้ก่อนนะครับเท่าที่ผม จากประสบการณ์ผมนะครับ นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอามาแชร์กันอีกนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ